โอเคครับ สวัสดีครับ ผมเจเจนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอน Elliott Wave แบบฉบับย่อๆนะครับ สไตล์ใน สี่ นาทีเศษๆนะครับ ก็อันแรกเลยเรามาดูโซน dump ราคาก่อน เหตุผลต้องดูโซน dump เพราะเราจะได้รู้ว่าก่อนจะเริ่ม wave หนึ่งเป็นยังไงนะครับ ขั้นแรกครับ พอเรารู้ว่ามันมีโซน dump ราคาตรงนี้เราจะมีการกาง Fibo นะครับ โดยการเช็คจาก high มา low นะครับ แล้วก็ดูตัว หกหนึ่งแปด กับ เจ็ดแปดหก นะครับ จากนั้นเราก็จะมา list ราคาหรือ remark ไว้ พอกราฟมีการ dump เสร็จปุ๊บจากนั้นจะมีการดันราคาเราเรียก volume buy หรือ บี บี นะครับจะมีการลักษณะเหมือนช่วยงานเนาะโดยเงื่อนไขคือห้ามราคากลับมาที่ low ที่ต่ำที่สุดนะครับ แล้วพอกราฟมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการดู wave หนึ่งและจะเป็น wave สองทำไงนะวิธีการก็คือใช้ Fibo นะครับ ไป fix ที่จุดต่ำที่สุดนะครับ จากนั้นมีการลากราคาแล้วก็ remark ที่ หกหนึ่งแปด กับ เจ็ดแปดหก นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปึ๊ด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 โอเคครับ เกิด wave สองแล้วกราฟมีการ test low ที่บอก จากนั้นมาดูนะครับ wave สามวิธีการทำก็คือตรงกันข้ามนะครับ เราจะมีการ test ที่ wave หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม test ดูโอเค ต่อมาวิธีการวัด wave สามนะครับ ก็ง่ายๆ เราก็จะเช็คที่ wave หนึ่งลงมา wave สองนะครับ โดยการกลับหัวราคาแล้วก็ดูที่ หกหนึ่งหก นะครับ หกหนึ่งหกแปด เนาะดูแล้วก็ remark ไว้โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ากราฟจะไปถึง wave สาม ค่อยๆขยับนะครับ โอเค ตอนนี้กราฟมาถึง wave สามนะครับ จากนั้นวิธีการเราจะวัด wave สี่ทำยังไงส่วนใหญ่แล้ว wave สี่นะครับมันมักไม่ค่อยผ่าน wave ที่หนึ่งเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องเผื่อไว้โดยการเช็คที่เอา wave สองลากไป wave สามนะครับ กราฟจะมีการย้อนลงมาราคาแล้วก็เด้งขึ้นไปต่อ แบบนี้ครับ โอเค remark เสร็จปุ๊บเดี๋ยวลบ Fibo ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาต remark อีกรอบหนึ่งในโซนที่ว่าจะทำ wave สี่นะครับ มันตรงนี้จอเล็กนิดนึงต้องขออภัยนะ พอดีครับโอเคเดี๋ยวขยับขยับนิดนึงแล้วกันขยับขยับมาแป๊บนึงอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ตอนนี้ครับขยับไปละประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นครับ โอเคครับ กราฟมีการ test ที่ wave สี่ขึ้นห้านะครับ วิธีการ test wave ห้านะก็คือเราก็จะกลับหัวราคาโดยการจิ้มที่ wave สามลงมาสี่นะครับ แล้วก็ดูค่าเฉลี่ยเดิมคือ หนึ่งหกหนึ่งแปด แต่จริงๆปกติมันไม่ผ่านหรอก หนึ่งหนึ่งสองแปด นะครับ แต่ว่ารอบนี้มีการอั้น volume buy สูงก็คือเด้งขึ้นไป อันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ ว่าพอกราฟเด้งขึ้นไปแล้ว จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอ่อทำการมาให้ดูเนาะนี่สตาร์ทหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ นี่คือ wave ห้านะครับ เดี๋ยวผมลบตัว remark ก่อนแล้วกัน แล้วมาดูกันว่ามันอ่านง่ายไหม วิธีการจริงๆนี่ผมถ้าจำไม่ผิดนะผมโพสต์ก่อนที่ตลาดจะวิ่งตาม way นี้นะครับ ใครที่ follow อยู่ก็จะรู้เลย โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ประกอบได้ก็คือตลาดนะครับ มันเป็นช่วงของ เอ บี ซี นะครับ ซึ่งเงื่อนไขของเราคือ หาก C ทะลุ A นะครับ ต่อไปเราเรียกว่า break out มีการปรับตัวเป็นขาลงนะครับ อันนี้ก็เป็นการเช็ค เราก็จะใช้ A B C ซ้อนกันสองรอบนะครับ โดยผมก็จะคลิกไปที่ A แล้วกันนะครับ คลิกไป และ A B C ก็จะมีซ้อนกันอยู่สองครั้งเนาะ เอาง่ายเลยกราฟตัวเดิมแล้วก็มาเช็คเดี๋ยวผมจะขยับจุดให้ดู ต่อไปจะเป็นการดูพฤติกรรมการไหลของราคานะครับ แบบง่ายๆหยาบๆนะครับ ที่เห็นง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ประมาณนี้อาจจะมีการ test แต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้นะครับกราฟอาจมีการย้อน เราก็จะมีการเช็คที่ high นะครับ ก็คือที่จุด wave ห้า หรือจุดศูนย์หรือจุด B นะครับ ถึง B ตัวหนึ่ง แล้วก็ค่าเฉลี่ยเดิม หกหนึ่งแปด กับ เจ็ดแปดหก นะครับ ในการเช็คช่วงซิกแซกหรือ sideway หรือว่าการรอบ drop ขาลงนะครับ เอาไว้เผื่อตลาดมีการลากเพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะขออนุญาตลบก่อน โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นการอ่านค่าเพิ่มเติมนะหากกราฟไม่มีการทะลุตามที่คาดเป้าไว้นะครับ เพราะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเทรนขาลง เดี๋ยวมันมันจอมันเล็กต้องขออภัยเดี๋ยวผมลากให้ดูประมาณนี้ อันนี้สามารถไปดูโอวิวภาพใหญ่ได้นะครับ อันนี้ผมย่อยให้ดูภาพเล็กๆ แล้วจากนั้นกราฟจะมีการไล่ลงราคาตามเทรนขาลงเป็นปกติครับ อันนี้ก็จะเป็นการอ่านค่าเฉลี่ยเพิ่มเติมครับสำหรับผม เจ เจ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ